วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ผมว่านะ น่าจะเคยผ่านประสบการณ์ของใครหลาย ๆ คนมาบ้างแหละครับ คือเรื่องของความเห็นแก่ตัว
อืเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมาเนี่ย ชวนให้มองในมุมที่น่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่การกระทำแย่ ๆ ครั้งเดียวแล้วจบ
แต่เป็นชุดนิสัยเลย
ใช่ครับ เป็นนิสัยที่ทำซ้ำๆ จนกลายเป็นเหมือนลายเซ็นประจำตัวไปเลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่เฉียบคมมากคือ มันไม่ใช่พฤติกรรมเลวร้ายแบบโจ่งแจ้ง แต่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะ ที่ค่อยๆ กัดกินความสัมพันธ์ไปทีละนิด
อือหือ
ซึ่งในบทความเขาก็สรุปออกมาเป็นกลุ่มๆทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมาก
งั้นเรามาเริ่มที่แกนกลางของความคิดคนกลุ่มนี้กันก่อนเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนมากว่า จุดเริ่มต้นคือการมีคำถามในหัวตลอดเวลาว่า แล้วฉันจะได้อะไร
ทุกสถานการณ์เลย
ใช่ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่นิสัยที่สองที่มาคู่กันแบบเนียนๆเลยนะ คือ
ชอบเอาเปรียบเล็ก ๆ น้อย
ใช่เลยครับ แบบคนที่พูดจาดีมาก แต่โยนงานที่ตัวเองไม่ชอบมาให้เราทำด้วยรอยยิ้ม เคยเจอไหมครับ
เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ เหมือนในโปรเจกต์กลุ่มที่จะมีคนหนึงเก่งมากในการมอบหมายงานของตัวเองให้คนอื่นทำซึ่งสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ
นั่นสิครับ
มันเชื่อมโยงไปถึงรากของความคิดที่ว่า การรับเป็นสิทธิ์ แต่การให้เป็นเรื่องไม่จำเป็น
โห
แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่า คนกลุ่มนี้ไม่ได้มองว่าความช่วยเหลือจากคนอื่นคือความเมตตานะคะ แต่ลึกๆแล้วเชื่อว่า คนอื่นมีหน้าที่ต้องช่วยด้วยซ้ำไป
พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากแค่คนไม่น่ารัก กลายเป็นคนที่มีโลกทัศน์ต่างจากเราไปเลย แล้วถ้าข้างในเขาคิดแบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีที่เขามองคนอื่นยังไงบ้างครับ
นั่นคือประเด็นที่น่าขนลุกที่สุดเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์บอกว่า คนกลุ่มนี้มักจะมองคนมีน้ำใจว่าโง่
โหดร้ายมาก
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็มองว่าคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นกำลังโดนหลอกใช้ มันเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นหมากรุก แต่คิดว่าคนอื่นกำลังเล่นหมากฮอส
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
เข้าใจการเดินหมากที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์เฉพาะหน้าได้เลย ดังนั้นในสายตาเขาคนที่ทำดีโดยไม่หวังอะไรก็คือคนที่เล่นเกมไม่เป็น
หมายความว่าเขาไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลย ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ คือการใช้คำว่า ก็แค่ เพื่อทำให้ความผิดตัวเองดูเล็กน้อยลง
อ๋อ ก็แค่ลืมบอก
ใช่ครับ ก็แค่มาสายหน่อยเดียวเองอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ การใช้คำว่าก็แค่นี่ไม่ใช่แค่ข้อแก้ตัว แต่มันคือเครื่องมือในการบิดเบือนความจริง
เป็นเครื่องมือเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นการปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างเป็นระบบเลย มันคือวิธีพูดที่สะท้อนโลกภายในของเขาออกมา ที่มองว่าผลกระทบที่เกิดกับคนอื่นเป็นเรื่องไม่สำคัญเท่าความสะดวกสบายของตัวเอง
พอฟังทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้มันก็มาถึงบทสรุปที่เป็นพฤติกรรมภายนอกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือพูดเก่ง สร้างภาพเก่ง แต่ไม่เคยลงมือทำเพื่อใครจริงๆ
อืม
และที่สำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลชี้ว่าเป็นเหมือนตัวยืนยันทุกอย่างคือ การไม่รู้จักคำว่าขอบคุณ
ประเด็นเรื่องการไม่ขอบคุณนี่สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่การลืม แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลของชุดความคิดทั้งหมดที่ว่ามา
หมายความว่ายังไงครับ
ก็ถ้าคนเราเชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือคำว่าขอบคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีในสมการตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่ความเมตตา แต่เป็นสิ่งที่ควรจะได้อยู่แล้วไงคะ
เข้าใจเลยครับ สรุปแล้วนิสัยต่างๆ ที่เราคุยกันมาตั้งแต่แกนความคิดที่มองหาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง การมองคนอื่นเป็นเครื่องมือ ไปจนถึงการไม่เห็นค่าความช่วยเหลือของใครเลย ดูเหมือนว่าบทสรุปจากแหล่งข้อมูลของเราจะชี้ไปที่ผลลัพธ์ในระยะยาวที่น่าเศร้านะครับ
ใช่ค่ะ ทิ้งท้ายไว้ได้คมคายมากว่า ในระยะสั้น คนที่เห็นแก่ตัวอาจจะดูเหมือนเป็นผู้ชนะ
ได้เปรียบตลอด
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขาต้องแลกไปคือการเหลือตัวคนเดียว ในขณะที่คนมีน้ำใจ แม้บางครั้งอาจจะดูเหมือนคนโง่ในสายตาของใครบางคน แต่กลับไม่เคยต้องเดียวดาย เพราะจะมีคนจริงใจอยู่ข้างๆเสมอ
เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมากเลยครับ
ซึ่งนี่ก็ทำให้เราเกิดคำถามสุดท้ายที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ ตลอดการคุยวันนี้เราพยายามมองหาลักษณะเหล่านี้ในตัวคนอื่น
ครับ
แต่บางทีคำถามที่สำคัญกว่าอาจการหันกลับมามองตัวเองว่า ในวันที่เราเหนื่อยมากๆ หรือมุ่งมั่นกับเป้าหมายของตัวเองจนเกินไป มีนิสัยข้อไหนบ้างที่เราอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว และอะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการดูแลตัวเอง กับการกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวในสายตาคนอื่น